ตัวตึงครับ ตัวตึงครับ ซัมซ่าเอ้ยซัมซ่า เวลาแม่นั่งใกล้ๆด้วยเนี่ยไม่งอแงเลยนะ เนี่ยแม่นั่งด้วยเนี่ยไม่งอแงเลย ถ้าแม่เดินไปไหนสักหน่อยนึงเนี่ยเรียกอยู่นั่นน่ะตะโกนเรียกลั่นเนี่ยน่ะ เมื่อกี้ไปแกล้งเขาใหม่ <laughs> แกล้งเขาใหม่เหรอฮะ แม่เดินไปเอาอาหารได้ยินเสียงแกล้งเขาใหม่ ร้ายจริงๆเขาอะ ร้ายมาก ซัมซ่าเอ้ยซัมซ่า ข้าเจ้าไปไหนข้าเจ้าข้าเจ้าเอ้ย เจ้ามาหาแม่เร็ว เอาอยู่นี่ <laughs> โอ้ยรู้จักชื่อตัวเองวิ่งมาเลย โอ้รู้จักชื่อตัวเอง พอเรียกเขาเจ้าวิ่งมาเลย โอ้รู้จักชื่อตัวเองเหรอลูกฮะเจ้า เจ้าครับ ข้าเจ้าครับ ซัมซ่า ซัมซ่าครับ ซัมซ่าเอ้ย ซัมซ่าเกเรของแม่ เกเรเสียงดัง ให้แก้วตาว่าไงลูกหืเกเรเสียงดัง พระเจ้าเจ้าครับ เจ้าครับ เจ้าอยู่ไหน พระเจ้าครับ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว เออ เรียกแล้วมาเลยเหรอฮะเจ้าครับ เจ้า เจ้าครับ เด็กน้อยแสนซนเหรอ ฮะ เด็กน้อยแสนซน เออเออเออ เออเขานึ่งเดินมามีการส่งเสียงใส่เขานึ่งอีก เออ เก่งเหลือเกินเก่งมากๆเลยเนี่ยฮะ ส่งเสียงใส่เขานึ่งเหรอลูกหืม ฮะ ซัมซ่าเอ้ย ซัมซ่า กล้วยไข่ ใบตอง กล้วยหอม วิเศษเชิญหลับในกรงอ่ะลูกกลับในกรง นอนสบายใจ ไม่มีใครมากวน ชิต้า ถุงเงินอยู่ไหนลูกชิต้าเอ้ย ถุงเงินเราใส่อยู่บ้านสายทองกัน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ส้มซ่าจอมซน จอมแสบของบ้าน แสบที่สุดในบ้าน ไปไหนละ พระเจ้า เจ้าครับ เจ้าครับ เจ้า พระเจ้าครับ ไปไหนแล้วไม่รู้ พระเจ้า มาหาแม่แล้ว หนูไปไหนไปไหน ซ้ำซ่าไปไหนลูก ไปไหนครับสงสัยไปกินน้ำ จะไปกินน้ำ ไปไหนลูก ไปกินน้ำนะคะ อืม กินน้ำ อืม กินซะลูก กินซะ กินซะ กินน้ำแล้วนะคะ เก่งมาก เขาจะชอบกินน้ำตรง ตรงนั้นนะคะ ชอบไปกินตรงนั้น เก่ง ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะเขาค่ะ เพียงแต่ว่าเขาเดิน เดินขาลากนั่นเอง เอาใส่รถไม่ได้นะคะ ใส่รถแล้วไม่นั่ง ดิ้นออกเลย ดิ้นเลยอ่ะ ดิ้นเลยอ่ะ เอายากมาก ไม่ได้เลยนะคะ คนมองเหมือนกับว่าให้เราบังคับใส่อะไรประมาณเนี้ย มันไม่ได้เลยนะคะ ใครใครไม่ทำไม่รู้เนาะ ไม่ได้จริงๆ บังคับไม่ได้ เขาดิ้น เขาดิ้นออกแบบทำตัวให้หลุดออกจาก ออก นึกออกใช่ไหมคะ นึกออกใช่ไหม ทำตัวให้หลุดออกจาก จากรถอ่ะ มัน มัน บีบกันไม่ได้อ่ะ มันแบบกดบังคับเขาไม่ได้อ่ะ ต้อง ต้อง เอ่อ ต้องปล่อยไปเลยอ่ะ เพราะว่าเขา เอ้า ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา ถุงเงิน ถุงเงิน ไม่เอาครับลูก มา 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 มาดอกแก้วหาแม่ ดอกแก้ว เออ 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 ดุเขา เออ ดุเขา ดุเขา เออ ดุเขา ถุงเงินไม่เกเรนะลูก ถุงเงินไม่เกเรนะ ถุงเงิน ไม่เอานะลูก มานี่ มานี่ มาหาแม่ มาหาแม่เร็วๆมา เออ มาหาแม่ เออ ให้ดอกแก้วกินน้ำมั่ง ให้ดอกแก้วกินน้ำด้วย เออ ดอกแก้วกินน้ำด้วย แก้วตาลูกอยู่ไหน ฮะ ลูกอยู่ไหนเนี่ย หนูมาหาแม่เนี่ยลูกอยู่ไหน หืม แก้วตาเอ้ย แก้วตา เออ นอนเฝ้า นอนเฝ้าตรงนั้นนะ แก้วตาทิ้งลูกมา ลูกคงจะนอนอยู่ตรงคอนโด คอนโดนั่นจะมีที่ให้เขานอน เขาไปนอนเป เปตรงคอนโด